ไปทางไหนวะ
ครับ
ลงไปทางไหนวะ
มาเลยครับมาที่ตรงไว้ครับพระอาจารย์ครับ
ข้างล่างเนี่ยนะ
ครับ มาให้ไว้ครับผม ไม่มาครับอาจารย์ครับ มาที่ใต้ตรงไหนครับอาจารย์ครับ
อ๋อมันข้ามได้เหรอตรงนี้
เอาข้ามได้ครับอาจารย์ข้ามได้ครับ ตรงนี้ข้ามได้ครับ
กล้วยนี่กล้วยป่าใช่ไหม
กล้วยป่าพระอาจารย์ครับ นะครับพระอาจารย์ครับ
อันนี้คืออะไร
นี่ยาครับผม
จะยาไปต้มหรือว่าทำอะไร
ต้มได้ไปทาแผลได้แล้วก็ไปปลูกได้ครับ
เขาเรียกอะไรนะ
ไผ่เหลืองครับครับผม
ไผ่เหลือง
นี่ไผ่เหลือง
ไม่เดี๋ยวถุงมามีถุงมาไม่เป็นไรเดี๋ยวจะใส่เนี่ย
ได้เดี๋ยวอันนี้ไปเลยก็ได้
ขากลับทางไหนเนี่ยกลับทางนี้ฮะอาจารย์ไม่ใช่อาจารย์จะขึ้นไปเนี่ยทางไหนง่าย
อ๋อ ไปตรงนี้แล้วก็ไปตรงนี้ได้ครับ ครับ
ปีนขึ้นนี่จะชันหน่อยฮะ
ชานไปตรงนู้นครับอาจารย์
เดี๋ยวไปห่อที่นู่นกันนะ
ได้ครับอาจารย์
ห่อใส่ผ้าอาบน้ำฝน
มาตรงนี้ครับ
ไม่เดี๋ยวเราไปไอ้นี่ไหม ที่เราเก็บกาแฟทางนี้ฮะ
ใช่ครับตรงนี้ครับอาจารย์
เดี๋ยวอาจารย์ต้องเดินมานี่ใช่ไหม
เดินมานี่ครับอาจารย์ใช่
ขากลับอาจารย์เที่ยวก็ขึ้นมานะ
ขากลับไปตรงนู้นก็ได้ครับอาจารย์
เดินลาดขึ้นนู่นเลยฮะ
ครับ
เออ
ใช่น้องชายครับ
เอาอันนี้กาแฟเราหมดเลยเหรอ่ะ
กาแฟผมหมดเลยพระอาจารย์
โอ้ลูกดกเว้ย
ครับไปถ่ายข้างล่างก็ได้พระอาจารย์ ครับตรงนี้ได้พระอาจารย์ครับ
เอ๊ะมีถุงไหม มีถุงหิ้วป่ะ
ถุงกับ ถุงเหี่ยวเดี๋ยวที่ข้างล่างพระอาจารย์ มาตรงนี้
โอ้กาแฟลูกใหญ่นะ
ครับลูกใหญ่ครับพระอาจารย์ เป็นพันธุ์ติมอร์ครับ
อาราบิก้าติมอร์ใช่ไหม
ครับอาราบิก้าด้วยเนี่ยพระอาจารย์นี่เป็นอาราบิก้าครับ
อันนี้นี่ แดงๆนี่เก็บได้หมดเลยใช่ไหม
เก็บได้หมดเลยครับเนี่ยพระอาจารย์ครับเนี่ยสวยมากเลยครับ
อืม
เนี่ยพระอาจารย์
อืม อืม สวยดี
<laughs> กินได้พระอาจารย์5 ปี 6 ปีครับพระอาจารย์ นะครับ เนี่ยพระอาจารย์ครับ
อืม
แผล
อืม
<laughs>
แล้วเราเก็บไงนะทีนี้เขาก็นั่งเปรียบไปทีละอันยืนไป
เนี่ยเด็ดอย่างนี้ถ้าเวลาพระอาจารย์ถ้าเราสุดใช่ไหมบางคนส่วนใหญ่เขาจะเดินอย่างนี้ครับ
อืม อืม
ขั้วอันนี้มันจะออกมาไงเดี๋ยวปีหน้ามันก็ไม่ได้ไม่มีออกมาแล้วดอกมันก็ไม่ออก
อืม อืมเขารีบเขาก็ลูดเลย
ผม ใช่ เนี่ยผมเวลาเด็ดนะ ผมต้นเด็ดอย่างนี้พระอาจารย์เนี่ย
ทีละลูกเงี้ยนะ
ใช่ผมเด็ดทีละลูกถ้าความ
มันไม่กำไปทีละ10ลูกไปเลย
ไม่ได้พระอาจารย์ดึงมันไม่ได้เดี๋ยวอันนี้มันออกมาพระอาจารย์เนี่ยก้านเนี่ย
แล้ว
เดี๋ยวมันไม่มีดอกแล้วพระอาจารย์
ไอ้ตรงเนี้ยนะตรงขั้วมันเนี่ยนะ
ใช่ครับถ้า ใช่ตรงขั้วพระอาจารย์เนี่ยเวลาเราเด็ดอ่ะมันจะได้คุณภาพดีกว่า
เราต้องให้เหลือขั้วไว้นี่นะ
ใช่ครับเนี่ยครับขั้วพระอาจารย์
อืม
ถ้าอันนี้ไม่เหลือเนี่ยเดี๋ยวปีหน้ามันจะเป็นอย่างนี้เนี่ยมันไม่มีเลยเนี่ยมันไม่ดอกเลย
อ๋อ
เราก็ไม่ได้กินอีกแล้วพระอาจารย์
อืม
เนี่ยครับพระอาจารย์
แล้วเมื่อวานก็มาเก็บนี่แล้วมันวันเดียวมันสุกอีกแล้วเนี่ยนะ
ไว้7-8 วันแล้วพอดีไม่ได้มาเกตนี่7-8 วันปีใหม่แล้วไม่ได้มาเกตนี่สุกหมดเลยครับเกตไม่ทันเลยครับผมเกตได้3
เหรอ
วันแล้วเกตแต่ข้างบนแล้วยังไม่ได้ลงมาเกต
อ๋อนี่เมื่อวานเก็บข้างบนใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
นี่ครับ
อืม
เนี่ยต้นนี้ครับพระอาจารย์แล้วก็ต้นข้างล่างนะ
อืม
<laughs>
ต้นกาแฟ
อาโช อาฟุโนมาเลย พูดแต่จัวเลยหรอ อากาเวลงอาเตระนงอาวิลุปุโบฮอกโวยนู งาตุกาเพชักเก เนี่ยพระอาจารย์ต้นนี้ เนี่ยพระอาจารย์ต้นนี้หน่วยเยอะเลยครับ อากาพันติมอครับ
อืม แล้วเราเก็บนี่เราเก็บเป็นหน้ายังไงมันจะได้ไม่หลงเนี่ย
อะไรนะครับ คือ
เราจะเก็บไปยังไงมันจะได้ไม่หลงว่า
อ๋อ ผมจะเกตแต่แดงๆครับ ถ้าตรงไหนแดงสุดผมจะรีบเกต
อืม โอ้กว่าจะหมดนี่ไม่ใช่ทั้งวันเลยนี่
<laughs> 2 วันครับอาจารย์
ไม่วันนี้ต้องอยู่นี่ทั้งวันแล้วมั้งนะ
อยู่นี่ทั้งวันครับจะกาดก็6 โมงเย็นนู่นแหละครับ5 โมง5 โมง
แล้วเที่ยงก็กลับไปกินข้าวก่อนนะ
มีออกมาแล้วครับ
โอ้อยู่นี่เลยทั้งวันเลย
อยู่นี่ทั้งวันครับเมื่อวานก็อยู่นี่ทั้งวันครับ
ไม่ได้ออกไปไหนเลย
ไม่ครับอาจารย์
แล้วมีใครมาเก็บช่วยอ่ะ
น้องครับผมน้องชายครับ
นี่เขาปลูกกันส่วนใหญ่เขาก็ปลูกกันใกล้ๆ
ครับ
น้ำอย่างนี้นะ
ครับ
ถ้าสูงสูงมากมันก็น้ำไม่พอนะ
ครับ ถ้ามีต้นไม้มันก็ ดีได้ครับอาจารย์ครับ ถ้ามีต้นไม้มันก็ได้ครับอาจารย์
ลองเก็บไปเรื่อยๆ เดี๋ยวอาจารย์จะได้ถ่ายรูปไปให้เขาดูว่าเก็บกาแฟกันยังไง แถวนี้มีพวกทากพวกคุ้นไหม
ไม่มีครับต้องหน้าฝนครับอาจารย์ครับ
เหรอ
ครับ
ทากมีไหมถ้าหน้าฝน
หน้าฝนเยอะเลยครับ
เหรอเอาแล้วหน้านี้ทำไมมันไม่มี
มันหน้าหนาวหรือว่าหน้าที่มันไม่มีฝนมันไม่มี ถ้ามีก็มีรังห้วยครับอาจารย์ครับ
ตามน้ำอ่ะนะ
ครับที่นี่มันไม่มีครับอาจารย์
แต่หน้าฝนนี่เราต้องใส่
รองเท้าบูทครับ
งั้นทากเกาะเลยฮะ
ครับ
แล้วคุ้นมีไหม
อะไรนะครับ
คุ้นตัวคุ้น
คุณ
ที่กัดแล้วมันคันๆน่ะ
อ๋อมีแต่มีลำห้วยพระอาจารย์ไม่มีข้างบนครับ เพื่อความนี่ครับ เน้นเพื่อความเน้นเกตครับผม
เหมือนพวกที่เขาทำสวนพริกเก็บพริกแหละ
ใช่ครับถ้าผมดึงอย่างเงี้ยพระอาจารย์ครับเนี่ยถ้าดึงเนี่ยปีที่แล้วที่ดึงเนี่ยมันไม่ออกเลยนะครับ
แล้วก็เก็บ
ถ้าดึงขั้ว
แต่ถ้าไม่ดึงก็ออกอีก
ออกทุกปีครับพระอาจารย์ครับ
มันก็เลยก็ช้าหน่อยแต่ก็ดีกว่า
ช้าหน่อยแต่ก็ดีกว่าครับ คนที่ดึงเนี่ยคือเขารีบหรือยังไงไม่รู้ <laughs> เนี่ยผมกินทุกปีครับอาจารย์ครับปีนี้หน่วยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับสู้ปีที่แล้วไม่ได้ครับ ปีที่แล้วนี่ที่นี่นี่ล้มหมดเลยตรงล้มหมดเลยครับอาจารย์
เหรอ
ตรงล้มหมดเลยครับเนี่ย
มันหนัก
หนาดครับอาจารย์
นะ
อันนี้ไม่ใส่ปุ๋ยครับ
อืม
เดี๋ยวหน้าฝนผมก็ทำไร่กะหล่ำที่ข้างบนนะครับอาจารย์
แต่ตรงนี้แซมกระหล่ำไม่ได้อะ
ไม่ได้เพราะมันล่ามัน อันนี้พระอาจารย์ล่าเดี๋ยวกลัวมันจะไปเนี่ย
ฮะอ๋อลากกระหล่ำลากไอ้เนี่ย
ไม่ลาดไอ้ กาแฟครับ ไอ้ตรงนี้มันไม่เหมือนกันนะ ไอ้ต้นต่อไอ้ตรงนี้
ต้นไหน
ต้นเนี้ยตรงแบบ
ช่วงมันเนี่ยนะ
ช่วงไม่เหมือนกันอาราบิก้ามันจะยาวแล้วก็มันจะใบมันจะเล็กกว่าอันนี้ใบมันจะใหญ่กว่า
อันนี้อาราบิก้าติมอร์
อันนี้อาราบิก้า อันนี้พันติมอร์พันติมอร์
อันนี้อะไรนะ แต่ก็เป็นสายอาราบิก้า
อาราบิก้าอย่างเดียวครับ
เหมือนกัน
ใช่ครับสายพันธุ์เดียว
ทางใต้เนี่ยมันอะไรนะ
โรบัสต้าครับ
โรบัสต้านะ
โรบัสต้าครับ โรบัสต้าหมดเลย
แล้วไม่เอามาลองปลูกมัน
ไม่ได้ครับ
เหรอ
มันลูกมันเล็กครับ มีคนมาปลูกเหมือนกัน
ลูก โรบัสต้าเล็กกว่า
ต้น เล็กกว่า ลูกไหนที่แบบถ้าเยอะเป็นต้นก็เยอะมากแต่ถ้าลูกไหนไม่มีก็คือไม่มีเลย มาเหมือนต้นนี้
ทางเหนือเนี่ยต้องอะไร
อาราบิก้าครับ
อาราบิก้าอย่างเดียวเท่านั้น
ครับผม พันติมอร์ก็ได้อาราบิก้าก็ได้
แต่ฝรั่งเขาว่าของไทยนี่ดีนะคุณภาพ
ใช่ครับ อันนี้หอมกว่า ความหอมนี่เขาบอกว่าสู้ โรบัสต้าแต่ความเข้มนี่สู้อาราบิก้าไม่ได้เขาบอกอย่างนี้
อืม
ที่ดอยมูเซอร์เขาขายก็เขาขายแต่อาราบิก้าตัวเดียวกันหมดเลย ลูกใหญ่ครับเม็ดใหญ่
อืมเม็ดใหญ่นะ
ครับเม็ดใหญ่สมบูรณ์ครับสมบูรณ์ดี อันนี้นี่ไปต้มไก่ได้นะพระอาจารย์
แล้วคืออะไร
ต้มไก่
เขาเรียกอะไร
เป็นเขากินอ่ะเขาผมก็ไม่รู้จักนะภาษาไทย อันเนี้ยผมเดทไปเนี่ย
ไปใส่ต้มไก่
ใช่ครับต้มไก่ได้ ต้มไก่
แล้วมันเป็นรสยังไง
เผ็ดเผ็ดนะเผ็ดนะอาจารย์
เลอะ
กินได้แต่เผ็ดนะ
เลอะ
ชิมได้แต่เผ็ดเผ็ดหน่อยมันแบบ
เหมือนพริกคล้ายๆพริก
มันออกเผ็ดเผ็ดนะ
อืม
มันเผ็ดที่ลิ้นอ่ะ
อืม
ใส่หมูได้
เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ปีนขึ้นนี่ได้ใช่ไหมเนี่ย
ได้นะครับต้นไม้เนี่ยต้นที่ ต้นอะไรเขาเรียกต้นอะไรไม่รู้นะพระอาจารย์
อ่ะโอเคเดี๋ยวอาจารย์
อาจารย์ไม่ค่อยเหนื่อยนะยังไหวอยู่ อีกสักลูกไหมขึ้นอีกสักดอยไหมครับ ไม่ค่อยเหนื่อยครับไม่ค่อยเหนื่อย
โอเค อันนี้เอาฝากเดี๋ยวจะไปปลูก
ยา ครับเอาไปปลูกครับ ไปปลูกได้อย่างนี้เลยครับเด็ดไปปลูกได้อย่างนี้ นะครับผมเอามาให้อย่างนี้เลยครับ
อืม
ขมิ้นครับขมิ้นเหลืองครับ
เทเลย
ที่เขาไปทำยาครับไปปลูกได้ด้วย
ใส่กระบะรถเลยแหละ
ดีดีดีสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
โอเคขอบใจมากไป
ครับผมเอาถุงยันไปเลยครับเดี๋ยวผมเอาให้ครับผม
โอ้
ครับ <laughs> ผมมีครับ
สาธุ
ผมไปก่อนครับผม
เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวอาจารย์ผ่านมาเดี๋ยวโทรหานะ
ครับครับครับ